แยกซ้ายตรงนี้นะครับ ไปบ้านดู่เมืองใหม่ ถ้าเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปยังตัวราชภัฏเชียงรายนะครับ ตรงไปเข้าเมืองเชียงรายครับผม ไปครับ วันนี้ดู บรรยากาศนี่ อย่างร้อนเลยครับวันนี้ แล้วก็ดูรถเยอะด้วยนะครับ วันนี้ผมไปทำงานที่ตำบลเทิดไทยมานะครับผม เป็นขากลับนะครับ วันนี้ดีหน่อยงานไม่ค่อยเยอะครับ เสร็จเร็ว ด้านหน้าเราฝั่งซ้ายเป็นศูนย์ Honda นะครับผม ตรงนี้เป็นถนน จะถือว่าเป็นหกเลนก็ได้ก็น่าจะได้นะครับ มีเกาะกลางนะครับผม เป็นถนนหก เป็นถนนหกเลนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงบ้านดู่นะครับ บ้านดู่ก็ อยู่ใกล้ตัวเมือง พอสมควรเลยนะครับผม นี่ครับ ตลาดบ้านดู่จะอยู่ตรงสะพานลอยเนี่ยครับ ถ้าเราวิ่งฝั่งนี้เราต้องข้ามสะพานลอย เพราะว่าตลาดจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่ครับ นี่ตลาดบ้านดู่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสะพาน แล้วก็ฝั่งซ้ายมือ ทางโน้นก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับ ถ้าแยกซ้ายก็จะไปสนามบินนะครับ แยกขวา ไป บายพาสฝั่งตะวันตกนะครับ ตรงไปเข้าเมืองเชียงรายนะครับ วันนี้เราจะแยกขวานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรีวิวถนนเส้นนั้นนะครับผม นี่ครับ มีป้ายบอกสนามบินเลี้ยวซ้ายตรงไปเข้าเชียงรายนะครับ แล้วก็ขวาเลี้ยวขวาไปพะเยา ก็ไปได้หมดแหละครับ ไม่ว่าจะตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปพะเยาได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นบิ๊กซี บิ๊กซีสองเชียงราย บิ๊กซีหนึ่งอยู่ในเมืองครับ ตรงนี้ก็น่าจะ เรียกว่าเป็นสี่แยกไฟแดงสนามบินก็ว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าจากจุดตรงนี้ไปถึงไปถึงสนามบินประมาณสามกิโลครับ ไม่ไกล นะครับ บริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่ ว่างเปล่านะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมา ทำ สร้างเป็นห้างเป็นอะไร น่าจะนะครับ ติดไฟแดงครับ ไฟแดง จุดนี้ประมาณสัก หกสิบวิประมาณหนึ่งนาทีครับผม เพราะว่าเป็น สี่แยกไฟแดงใหญ่พอสมควรนะครับ รถจะมาทุก ทุกทิศทุกทางเลยนะครับผม บายพาสฝั่งตะวันตกก็คือ เราไม่ต้องเข้าเมืองครับ ไม่ต้องผ่านไฟแดง ไม่ต้องผ่านเมืองเชียงรายนะครับ แล้วก็ วิ่ง อ้อมสักหน่อย แต่ว่ามันจะโล่งครับ เราวิ่งง่ายนะครับผม ถ้าเราเข้าไปในเมืองเนี่ยรถมันจะติดหน่อยนะครับ แล้วก็ไฟแดงมันจะเยอะครับ ถ้าเป็นทางฝั่ง บายพาสตะวันตกนี่เราก็วิ่งสบายครับ มันก็จะผ่าน วัดห้วยปลากั้งด้วยนะครับ เราจะมองเห็นวัดห้วยปลากั้งนะครับ แล้วก็อะไรนะ ที่ร้านกาแฟที่ดังๆของเชียงราย ลลิตาหรือเปล่า เอ่อ ผ่านร้านกาแฟลลิตานะครับ แล้วก็ผ่าน จุดล้างรถของวัดห้วยปลากั้งนะครับ คืนคนดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ ไปครับ เราเลี้ยวขวานะครับผม นี่ขายอะไรครับ อืม สลายม้วนนะครับ เลี้ยวขวา ตามรถเทรลเลอร์ไปเลย รถเขียวๆนี่เชียงรายแม่สายครับ เป็นรถคลาสสิกมาก น่าจะอยู่มานานแล้วรถคันนี้ บริเวณตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะสร้างเป็นอุโมงค์หรือเปล่าครับ อุโมงค์ที่จะ ลอดไปยังสนามบินครับเนี่ย แน่นอนเลยตรงนี้นะ พะเยาหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลครับ ไม่ไกลครับ วิ่งสบายครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็น สถานีตำรวจตำบลบ้านดู่นะครับ เนี่ย เป็นถนนสี่เลนนะครับ มีเกาะกลางนะครับผมวิ่งสะดวกเลยครับ มีปั๊มน้ำมัน ก็หลายปั๊มนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม อย่าง อย่างเช่นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับ เออลืมบอกไปเราจะผ่าน เอ่อ วัดจอมศักดิ์ด้วยนะครับถ้าเราวิ่งข้างล่างเราเราจะเห็นตัววัดอยู่ข้างบนดอยนะครับเห็นเดี๋ยวนี้เราจะผ่านนะครับ เนี่ยปั๊มน้ำมันปตทนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม วิ่งตามเทรลเลอร์ไม่เห็นอะไรครับต้องต้องเราต้องแซงอย่างเดียวนะครับ ใช้ความเร็วได้นะครับแต่ก็ต้องระวังหน่อยอย่าขับเพลินนะครับผม แถวนี้ไม่ค่อยมีกล้องมีอะไรแล้วครับ เหยียบได้ตามสบายครับแต่ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับอย่าขับเพลินเกินไปนะครับ นี่ครับวัดจอมทองจะอยู่นี่ครับบนบนดอยลูกนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นั่นนะครับ วัดจอมทอง <laughs> เห็นชัดไหม ดูเหมือนไกลเนาะเนี่ยแต่มันไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับนี่ครับ เออไม่ใช่วัดจอมทองวัดจอมศักดิ์ครับแหมพูดผิดพูดถูก นี่เป็นโรงเรียนนานาชาติครับเชียงราย ส่วนมาก เวลาประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับคนเลิกงานนะครับเขาจะใช้ถนนเส้นนี้กันนะครับผม เพื่อจะเลี่ยงรถติดในเมืองนะครับ สภาพการจราจรนะครับบายพาสฝั่งตะวันตกจะรถน้อยกว่าบายพาสฝั่งตะวันออกนะครับ ถ้าบายพาสฝั่งสนามบินนะรถเยอะมากนะครับผม แนะนำถ้าเพื่อนๆจะมา เอ่อเชียงรายนะครับ จะเดินทางจากเชียงราย หรือจากแม่สายแม่จันนะครับจะไปพะเยาให้ใช้บายพาสฝั่งตะวันตกนะครับ มันจะ ประหยัดเวลานะครับเพราะว่าถนนมันจะโล่งไม่ติด ไม่ว่าจะเป็นเวลาเลิกงานหรือสี่โมงห้าโมงเย็นก็ช่างครับรถจะไม่ติดเลยนะครับ คืนคนดีสู่สังคมนะครับด้านหน้าเราฝั่งซ้ายก็จะเป็นจุดบริการล้างรถนะครับ คืนคนดี คันละห้าสิบบาทครับล้างเฉพาะภายนอกนะครับผมนี่ครับที่เขาต่อแถวกันนี่นะ ตรงนี้นะครับมีป้ายนี่ครับตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ต่อแถวกันเนี่ยคันละห้าสิบบาทล้างภายนอกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วัดห้วยปลากั้งจะอยู่ฝั่งขวามือครับ วัดปะกั้งอยู่ฝั่งขวามืออยู่ฝั่งเดียวกับลลิตาครับเนี่ยลลิตาจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ร้านกาแฟร้านอาหารลลิตาอยู่ตรงนี้ครับที่เขาเรียกว่าเป็นอะไร สวรรค์เชียงรายนั่นแหละครับกาแฟสดอาหารแล้วก็วัดห้วยปะกั้งอยู่ด้านหลังครับเห็นไหมครับ เจ้าแม่กวนอิมองค์นั้นนะครับวัดห้วยปะกั้งนะครับผม ด้านหน้าเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองเชียงรายครับตรงไปก็ไปพะเยา นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปทางบ้านห้วยขมไปกะเหรี่ยงดมมิตรครับ มันจะมีร้านกาแฟ อาขา อะไรอยู่บนดอยลูกนั้นนะครับ นี่ฮะวัดห้วยปะกั้งนะครับ เห็นเจ้าแม่ กวนอิมนะครับสีขาว ตัวนี้น่าจะเป็นชื่อสี่แยกไฟแดงห้วยปะกั้งแน่นอนครับ เนี่ยมีป้ายอยู่ วิ่งตามรถใหญ่เนี่ยไม่เห็นอะไรครับไม่เห็นวิวต้องแซงอย่างเดียวครับ และรถใหญ่ รถใหญ่ก็มันวิ่งเลนขวาด้วยนะก็น่าจะเป็นจังหวะที่เขาแซงเขาคงจะเข้ายังไม่ได้นะครับ จังหวะลงเขาน่าจะหลบให้นะ อาจจะไม่หลบก็ได้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับถนนมันจะโล่งนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเดินทางมาจากแม่สายจะไปพะเยานะครับไม่อยาก ที่จะไปเสี่ยงรถติดหรือไฟแดงเยอะๆในตัวเมืองเชียงรายให้มาบายพาสฝั่งตะวันตกนะครับ วิวสวยด้วยครับผ่าน วัดพระธาตุจอมศักดิ์ผ่าน วัดห้วยปะกั้งหรือจะแวะล้างรถที่คืนคนดีครับคันห้าสิบบาทด้วยก็ได้ครับยังได้เลยนะครับผมแป๊บเดียวล้างแป๊บเดียวนะครับก็ถือว่าสะอาดด้านนอกนะครับ ขับรถมาเจอฝุ่นเจออะไรมานะครับ ก็แวะล้างได้นะครับผม ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือหน้าฝนนะครับมันจะวิวสวยนะครับเราจะเห็นเป็นภูเขาอยู่ด้านอยู่ด้านด้านหน้านะครับ แต่ตอนนี้มันมันมองไม่เห็นเพราะว่ามันน่าจะเป็นเพราะฝุ่นควันที่มันเยอะนะครับมันก็บดบังทัศนียภาพหมดเลยครับ ด้านหน้าเราจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำกกนะครับ ข้างล่างสะพานนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เขามานั่งเล่นกันเล่นน้ำกันนะครับ มีร้านอาหารมีอะไรนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็คนน่าจะเยอะนะครับผมสะพานข้ามแม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายครับ ผมชอบดอยลูกนี้ครับนี่ลูกนี้นะ จะเห็นเป็นโดดๆนะครับ มีลูกเดียวเลยครับ สวยดีชอบข้างบนมีวัดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาขึ้นกันไปทางไหนนะ มีเป็นกุฏิข้างบนโน่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานแม่น้ำกกนะครับผมข้ามสะพานมาปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นตำบลป่างิ้วแล้วนะครับ ป่างิ้ว จะมีเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ แล้วก็ข้างหลังก่อนที่เราจะข้ามสะพานเป็นตำบลริมกกนะครับ มีป้ายบอกครับไปพะเยาบ่อน้ำร้อนผาเสริฐแยกแยกซ้ายนะครับ พะเยาตรงไปนะครับผม แล้วก็จะขอจบคลิปกันตรงไฟแดงตรงนี้นะครับผม แล้วมีโอกาสก็จะมารีวิวถนนที่ต่อจากไฟแดงไปถึงโน่นแหละครับ ไปถึงถนนพหลโยธินนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ